ความคิดเห็นของคนดาวแห่งซึ่งใจในความมีเมตตาของรัฐบาลไทยสืบเนื่องในโอกาสเสดิมสะรองวันสงการไทยปีนี้รัฐบาลไทยได้มีการประชุมเพื่อพิจารณาการผ่อนผันยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซ่าเข้ามาลาสาอณาจักรไทยในระหว่างวันที่หนึ่ง เดือนเมษาหาวันที่สิบหาเดือนพฤษภาปีสองพัสี่สี่ให้แก้แห้งงานสามสัญศาสตร์ที่เหตุเวียกอยู่ในประเทศไทยเซนเลาวเมียนมาและกัมพูเจียการก้ะเกียมการผ่อนผันยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซา่าเข้าประเทศไทยนั้นทางการไทยให้เหตุผลว่าเพื่อเป็นการสวยกระตุ้นเศรษฐกิจ ในได้ย่าวันสงการปีนี้พร้อมทั้งเป็นของขวัญกำลังใจให้ในการดุดผ่นคาใส่ใจในการเดินทางกลับคืนเมื่อสลองกับขอบครัวของแห่งงานต่างศาสตร์พร้อมทั้งเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีลาวางประเทศนำด้วยซึ่งแอดมินก่อคออธิบายเพิ่มเล็กน้อย สำหรับแห่งงานลาวกัมพูเจียและเมียนมาคนใดที่ถือวีซ่าเหตเวียกอยู่ในประเทศไทยแล้วต้องการขอลากลับบานเพื่อไปดินบุญปีใหม่ในส่วนนี้ถายากกับเขาประเทศไทยใหม่โดยบอต้องขอวีซ่าใหม่จะต้องไล่เห็ดรีอนทีเพอร์มิตก่อนเดินทางออกจากประเทศไทยค่าธรรมเนียมอยู่ที่1,000บาท ว่าเฮดดีเอ็นทีเพอร์มิตแล้วตาบไลทีวีซ่าบอมดอายุก็สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อใดก็ได้และในส่วนนี้ทางการไทยเพิ่นก่อให้งงานสามสันสาดเฮดุีเอนทีเพอร์มิตไลฟีแต่มีขอแม่ว่าจะต้องเดินทางกลับเข้ามาประเทศไทยขึ้น ในดา่วางวันที่หนึ่งเดือนเมษาหาวันที่สิบหาเดือนพฤษภา,าเท่านั้นจึงจะบ่อเสียคาธรรมเนียมถ้าหากว่าแห้งงานคนใดที่มีกำหนดจะเข้าประเทศไทยคืนหลังวันที่สิบหาเดือนพฤษภา,าจะต้องไล่เหตุดี t อ็นทีเพอร์มิแบบเสียคาธรรมเนียมหนึ่งพันบาทและขอกำหนดนี้แมนเัพาะแห่งงานเท่านั้น ผู้ที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวยังต้องเสียค่าธรรมเนียมปกติในกรณีที่เหตุดีเอ็นพอร์มิตและต้องเตือนก่อนว่าถ้าหากว่าแห่งานผู้ใดเหตุดีเอ็นทีเพอร์มิตแบบบอเสียค่าใส้จ่ายแล้วกลับเขามาประเทศไทยคืนหลังวันที่สิบหาเดือนพฤษภาจะต้องไล่เหตวีซ่าใหม่ทั้งหมดเลย ดังนั้นกะระวังกันแน่นอนในจุดนี้ถ้าหากว่าจะเขาประเทศไทยขึ้นหลังวันที่ิบหาเดือนพฤษภาพาก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมเนาะเพื่อความสะดวกสบายบอต้องเฮดวีซ่าใหม่และในกรณีที่แห่งงานล้วทีเฮด MOU และมีบัตรแห่งงานทีบอแมนวีซ่าก็บอต้องเฮด DNT Permit เจ้าสามารถนำใส่บัตรแห่งงานนั้นและพาสปอร์ตแสดงต่อเจ้าหนาทีต่อม่อจำกาและบอกเจ้าหนาทีต่อมอว่าจะดำเนินการตามมาติข้อบอตอขั้งที่หนึ่งทับสองหาหกเจ็ดเมื่อเจ้าบอกสำเร็จแล้วตอมอไทยก็จะทำการมาร์กสัญลญักษณ์ไว้ในพาสปอร์ตของเจ้า หลังจากนั้นเจ้าก็เดินทางออกจากประเทศไทยได้เลยบอมีปัญหาอยังตราไปาที่บัตรแห่งงานนั้นและพาสปอร์ตบอมดอายุในดาว่างวันที่หนึ่งเมษาหาวันที่สิบหาเดือนพฤษภาปีสองพันสีวสี่และในกรณีนี้สำหรับแห่งงานผู้ใด ที่บอมีพาสปอร์ตแต่มีเอกสารเดินทางอย่างอื่นก็สามารถน้ำใส่ทดแทนกันได้เซ็นกันข้อดีของมาตรการนี้ก็คือจากที่ว่าในเมื่อก่อนแห่งงานต่างชาติในประเทศไทยที่มีบัตรแห่งงานและเดินทางกับประเทศตนทางจะต้องเสียค่าหักษาสิทธิ์1,200บาทต่อคนต่อครั้งบอสนั้น ค่ากลับเขามาประเทศไทยคืนจะต้องเฮดเอ็มอ U และบัตรแห่งงานใหม่ทั้งหมดเลยดังนั้นขอกำหนดนี้ก็อสวยเฮดห้หแห่งงานที่มีบัตรแห่งงานกับประเทศต้นทางและเดินทางกลับมาประเทศไทยคืนได้แบบสะดวกสบายบอต้องเสียค่าใส่จ่ายแต่มีขอแม่คือจะต้องกลับคืนมาประเทศไทย ในดาวางวันที่หนึ่งเมษาหาวันที่สิบหาเดือนพฤษภาปี2 0 0พันสี่สีบอสนั่นจะต้องไล่เหตุ m o ็หรือบัตรแห่งงานใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้แห่งงานลาวทีเหตเวียกในประเทศไทยกล่าววา่าก็ถือเป็นเรื่องทีดีรลายทีทางการไทยจะยกเว้นค่าธรรมเนียมวีซาา่าให้ล่าล่าในได้ยาทงการไทยและบุญปีใหม่ลาว พอจะได้ดุดขาใส่ใจลงเนื่องจากบางคนคาแห้งทีมาเห็ดเวียกในไทยก่อในเมื่อละประมาณสองลอยหาสามลอยหาสิบบาทงเงินก่อยังเดือบอล้ายในแต่ละเดือนสำหรับปีนี้แห่งงานเลา่าวว่าจะกลับบานไปยามพ่อแม่และครอบครัวของตนเอง ปีนี่กันนะจะเมือ่อยอย่ก็บอกนอคนเอาเหตุงานไม่เมื่อยจะโดนปิดีนึงจังเมื่อยามบาดบางคนก็สองปีถ้าเป็นไห่ในแห่งดีเลยแล้วแห่งดีสําหรับแรงงานก็บแต่ละคนมาใส่แรงงานวันหนึ่งค่าแรงสองสามร้อยสามร้อยหาิบหรือค่าใส่จ่ายก็เหลืออยู่ประมาณหม่ร้อยกว่าบาทสองร้อยส่วนแห่งงานดาวอีกคนหนึ่งที่เห็ุเบียกในไทยเซนกันกล่าวว่ากองหูซึกดีถ้าจ่ายเองราคาคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณหนึ่งพันกว่าบาท ส่งปีนี้แห้งงานผู้นี้กล่าวว่าก็คิดจะก้าวบ,บ้านเมื่อยามบ้านแต่ต้องเบิ่งก่อนว่าถามีเวียกให,เห้เฮ็ดก็จะบ่ไล่กลับบา้านพอในสวงสงการนี้คือสวงแบบฟาร์มเงินอืมอยิยนดะีแล้วเนาะเพิ่นเพิ่นี่ก็ต้องการแบบเนาะมีงานางบ่ได้ครับท่นบ่มีงานเลยครับปก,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 กติคือว่าเพิน่นมาเสียท่านป้ไปเถอ,อจังหวัดจีจังบาท,ทาบ่อยู่ ทางด้านผู้อำนวยการบริษัทจัดส่งแหงงานแล้วไปเฮดเวียกอยู่ประเทศไทยเปิดเผยว่านับแต่ปี2016หาต้นปี2024มีคนเดาไปเฮดเวียกอยู่ที่ประเทศไทยแบบถือกฎหมายและแบบ MOU ทั้งหมดจำนวน482,396คน และเกี่ยวกับความใจดีของรัฐบาลไทยคนดาวทานนี่ได้มากล่าวว่ารัฐบาลไทยคือมาดีแท้วะหู้จักคืดเดืองสวยลดคาใสใจให้แก้ประชสาชสนดาวภูมาทำงานอยู่ไทยอีกคนต่อมารัฐบาลไทยใจดีแท่นอสมเซยเดอร์ทานทียัง้งอีตนคนดาวอยู่ หากประเทศไทยเดคอมเมนต์ทัดมาไทยบอเก็บเงินนำแห้งงานดาวแต่ดาวผัดเก็บนำเราฮ่าฮ่าฮาคอมเมนต์ต่อมาเป็นนายโยบายทีดีเดิดขอสมเสยรัฐบาลไทยที่ได้เห็นคุณค่าซีวิตการเป็นอยู่ของแห้งงานดาวเฮาน้ำคอมเมนต์ Comment สุดไทยในคลิปนี้ได้กล่าวว่า เงินดาวลังไหลเข่าไทยเฮ็ดให้ยชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนไทยดีขึ้นประชาชนดาวนับมือทุกยากลำบากลงเพราะว่าสินค้าอยู่แล้วมีแต่นำเขามาจากต่างประเทศเป็นส่วนร้าย อันนั่นก็เป็นความคิดเห็นของคนดาวทีแอดมินนำมาอ่านสรุปทานฟังทุกทานคิดเห็นแนวใดเกี่ยวกับเดืองเล่าในคลิปนี้คอมเมนต์บอกกันได้ขอขอบใจหมดทุกทานที่เขามาเบิงแล้วเฮามาเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้า